สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันเด็กจ้ะพี่น้อง หลังจากตื่นมาอากาศก็หนาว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  แต่งเนื้อแต่งตัวให้เด็กน้อยแล้วแล้วก็ส่งเขาไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เวลาที่แอดมาโรงเรียนนี่ก็คือเวลา9 นาฬิกาเนาะพี่น้อง เพราะว่าหันมาเช้ากว่านั้นก็บ่ไหวหรอก อากาศมันหนาวมันเย็น ให้เด็กน้อยเขาผู้มีภูมิต้านทานเขามาก่อน ผู้เฒ่าๆอย่างเฮาท่ามาตอนช่วงเขาเต้นเฮ็ดกิจกรรมก็อย่างว่านั่นล่ะ เดินตามซุ้มต่างๆเพื่อสำรวจเบิ่งก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าขนมนี่หลายกว่าปีก่อนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย แต่ว่าผู้ปกครองกับเด็กน้อยกลับมาน้อยลงพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะว่าปีก่อนบ่มีการเดินแจกขนมในลักษณะแบบนี้จ้า มีแต่ให้เฮ็ดกิจกรรม เลยเฮ็ดให้เด็กน้อยผู้ที่เขาบ่ค่อยมักร่วมกิจกรรม เขาบ่อยากมา แต่ว่าปีนี้เกินคาดพี่น้อง ขนมขนมมีเดินแจกอย่างที่เห็นจ้ะ ซึ่งเฮ็ดให้เด็กน้อยเขามีความสุข อันนี้ก็มาเชียร์หลานสาวจ้ะพี่น้อง หลานสาวข้อยก็เต้นยึบยับยึบยับยึบยับ ผู้กระโปรงแดงเต้นอยู่ข้างล่างนั่นล่ะจ้า หลังจากที่ฮ้องไห้ฮ้องโฮมกันตั้งแต่มื้อเช้า ย้านใส่เสื้อผ้าบ่คือหมู่ ย้านบ่งาม ย้านเต้นบ่เข้าหมู่ ไห้ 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 ฮ้องไห้ว่าแม่นน้ำตานี่สิท่วมจังหวัดสุรินทร์ล่ะพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมานี่ไห้บ่เซา สรุปแล้วไปที่โรงเรียนผู้อื่นเขาก็บ่ได้แต่งตัวดูดีมากขนาดไหนหรอก เขาก็แต่งพออย่างที่เห็นล่ะ อย่างว่านั่นล่ะ สิไปหากระโปรงดงกระโปรงแดงให้มันได้คือกันซุคนก็เป็นไปบ่ได้ บ่ได้ซื้อจากร้านเดียวกัน ลางคนเขาก็หาบ่ได้คือกันนั่นล่ะ แต่งได้เท่าที่แต่งนั่นล่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าหลานสาวข้อยนี่ เขาสิบ่ยอมเลย หั้นยามคุณครูว่าจั่งใดก็ต้องได้จั่งซั้น เบิ่งสรุปยามเต้นเขาก็มีความสุขเด้อพี่น้อง เฮ็ดยึบๆยับๆ หลังจากนั้นก็เป็นการแสดงของเด็กช่วงชั้น ป.3 เนาะพี่น้อง ป.3 ก็เริ่มเต้นยอกแยกยอกแยก แล้วก็มา ป.4 ป.4 นี่ก็เรียกได้ว่าเสียงเฮฮาค่อนข้างสูง โดยเฉพาะผู้สาวเสื้อแดงผู้นี้จ้ะ เสียงเฮฮาจากเด็กน้อยข้างล่างก็สิดังดังพี่น้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุข อันนี้ก็เป็นของชั้น ป.4 แต่ว่าการแสดงของเขาถือว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดในมื้อนี้ ในมุมมองของข้อยเด้ หลังจากนั้นก็เป็นโชว์ของพี่ ป.5 จ้า ก็เป็นการเต้นสไตล์น่ารักน่ารักแบบเด็กน้อยนั่นล่ะจ้ะ เต้นไปเต้นมาก็ถึงเวลาที่จะเบิ่งการแสดงของเด็กน้อย ป.6 ตอนแรกก็ตั้งความหวังค่อนข้างที่สูงเกี่ยวกับเด็กน้อย ป.6 แต่ผันพอถึงเวลาก็ ส่ำนั้นล่ะ ก็เลยตัดสินใจบ่ถ่ายทำ อันนี้ก็เป็นเด็กน้อยมัธยมพี่น้อง ในการที่เอารูปผู้อำนวยการ รูปคุณครูที่เป็นตัวตึงจั่งซี้นะ เอามาใส่แล้วก็เอามาเต้น เรียกเสียงเฮฮาได้ค่อนข้างที่จะมากมากๆ มากๆ หลังจากที่ร่วมกิจกรรมแล้วแล้วก็มีโรงถอกโรงทานอย่างที่เห็นจ้า มีฮอดน้ำแข็งใส ข้าวปุ้น ก๋วยเตี๋ยว ผลหมากรากไม้ แล้วก็ไอตอกไอติม โตกอกโตเกียว แซวๆ พี่น้อง เป็นวันเด็กที่มีความสุขมากๆ เลย โตของข้อยนั่นล่ะมีความสุขพี่น้อง ลูกสาวก็ไประบายสีเพื่อแลกกับขนมพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักระบายสีอยู่แล้ว เด็กน้อยนี่มักระบายสีกันแซวๆ นั่งเฮ็ดซุ้มกิจกรรมต่างๆ มื้อนี้ก็มีความสุขอย่างที่เห็นแหละจ้า